ฮัลโหล lifestyle by somsa มื้อนี้สิมาอันนี้เด้อค่ะ lifestyle by somsa มาแชร์วิธีย้อมย้อมผ้าเนตรนารีตกสีนะคะ เมื่อวานนี้โทรหาช่างซ่าสายๆบอกว่าเสื้อกัดสีผิดตัวค่ะ ปกติจะกัดสีขาวทีนี้เอาเสื้อเอาชุดเนตรนารีมามาใส่ในไฮเตอร์ ทีนี้ทำให้อ่าเสื้อ เสื้อเป็นรอยด่างอะค่ะ มาว่าช่างชาจะช่วยน้องเขาได้ขนาดไหน โดยการช่างชาอันนี้สีเนตรนารีนะคะ ช่างชาใช้สีอะไรนะเขาเรียกเขียวแก่นะคะ ชุดหนึ่งเนตรนารีของมสองมหนึ่งอ่ะโอ้ยมหกอะค่ะมน่าจะอยู่มสองมสามนี่แหละตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็อยู่ที่สองสองซองนะคะ เขียวแก่นะคะ อันนี้คือช่างชาใช้ไปแล้ว แล้วทีนี้ช่างชาก็ใส่เกลือนี้ครึ่งถุงนะคะ เกลือครึ่งถุง ในน้ำปริมาณเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นสารส้มนะคะ อันนี้สารส้มกำหนึ่งค่ะ สารส้มกำหนึ่งนะคะ อันนี้คือสารส้มค่ะ แล้วก็น้ำ น้ำ น้ำปริมาณ ปริมาณนั้น ปริมาณขนาดเนี้ยค่ะ สิบสอง สิบสองขันค่ะ เนี่ยช่างชาใส่สิบสองขันนะคะ แล้วก็เอาเกลือ แล้วก็เอาสารส้มกำมือหนึ่งกับเกลือนี่ครึ่งลงไปกับสี ตีให้แตกให้คนให้สีแตกนะคะ พอคนให้สีแตกเราก็ พอคนให้สีแตกเราก็คนให้สีแตกนะคะคำย้ำนะคะว่าให้สีกับพวกเกลือพวกสารส้ม แตกก่อนประมาณสิบนาทีค่ะ น้ำเดือด คนคนนะคะ อย่าให้สีจับก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาชุดเนตรนารีน่ะลง ลงก็ประมาณสี่สิบนาทีค่ะ เป็นอย่างไม่ได้นะคะสี่สิบนาที ต้มไว้นั่นแหละ เอาผ้ากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นั่นนะคะ ถ้าจะให้ดีก็หลังจากสี่สิบนาทีเอามาล้าง ล้างแล้วก็ไปย้อมใหม่อีกทีนึงสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันติดดีแล้วเราก็ไม่ต้องอะค่ะ มาว่าช่างชาจะช่วยเพื่อนเอ่อน้องเขาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวหาหลังจากนี้ช่างชาติจะต้มไว้ประมาณ ประมาณ จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จะสี่สิบนาทีแล้วแหละจะได้แล้วแหละ เนี่ยค่ะ ช่างชาติก็กลับไปกลับมาอยู่นี่นะคะ เนี่ย เนี่ย เล็บนี่ ร้อนเผาเลย ใช้เขียวแก่ค่ะ สองซอง เนี่ยค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำ อันนั้นคือน้ำล้างน้ำหนึ่ง น้ำสองนะคะ ให้สะอาด สามน้ำแล้วค่ะ ช่างชาติจะทำสามน้ำล้างออกให้ คุณน้อง อันนี้ต้มสี่สิบนาทีนะคะ ต้มกลับไปกลับมาพลิกผ้าให้เข้ากับสีนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ย นิดเนี่ย ทีนี้ช่างชาติจะเอาออกมาล้างนะคะ นี่ ถุงมือไม่มีค่ะ ลืมซื้อถุงมือ เอานี้ก็แล้วกัน เนี่ยค่ะ ถุงยาง เนี่ยเลยนะคะ เนี่ย ใช้อย่างนี้นะคะ แทนถุงมือดีเลย นี่ก็จะเอาเสื้อก่อน เอาเสื้อออกมา อันนี้ต้มสี่สิบนาทีแล้วนะคะ กลับไปกลับมาก่อนนะคะ ร้อน แล้วก็ล้าง น้ำหนึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็มาน้ำสอง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปผึ่งน้ำหนึ่งกับน้ำสองเนี่ยค่ะ ที่เป็นรอยด่างตามเสื้อนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากดูค่ะว่าผลงานเราจะ เนียนขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างสองน้ำนะคะ ต้องดูด้วยว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มากระโปรงนะคะ ทีเนี้ย หลังจากต้มไปสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ล้างก่อนค่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วมาน้ำสอง เราก็จะเทน้ำอันนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดทำน้ำสามนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างน้ำที่สาม อันนี้น้ำสองค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กระโปรงเนตรนารีที่โดนสีนะคะ โอ้ที่โดนไฮเตอร์นะคะ ช่วงนี้ค่ะ จะโดนมากเลยเนี่ย เนี่ยช่วงช่วง ชายกระโปรงเนี่ย เดี๋ยวต้องดูว่าแห้งแล้วเป็นยังไงค่ะ ช่วย แก้ไขให้น้องได้ระดับไหน นะคะ เนี่ย ตรงนี้ อันนี้น้ำสามนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือน้ำสามเนตรนารี เดี๋ยวเราไปตากนะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ ล้างสีออกสามน้ำนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปตากให้ลูกค้า ล้างสามน้ำนะคะ นี่ ก็จะออกเขียวอยู่นะคะ จับอยู่นะ แต่ก่อนเป็นด่างขาวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำสามนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำสามนะคะ รอยไฮเตอร์จะติดเต็มเลยค่ะ ตรงข้างหน้าเนี้ย เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือเสร็จแล้ว อันนี้ซังซ่าใช้ชุดนี้อยู่ที่สอง สองซองนะคะ เขียวแก่ เนตรนารีชุดเนี้ย นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไอเดียเล็กๆน้อยๆให้อ่าเพื่อนๆได้ดูค่ะว่า ว่าซังซ่าย้อมผ้ายังไง แล้วก็ เทคนิคอ่าการใช้สีแล้วก็ เทคนิคอ่าการล้างการไอเนี้ยค่ะ การล้างเดี๋ยวไหนๆอยู่ในบ้านละชมหน่อยค่ะ อันนี้ล้างสระน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นผักที่ที่ไปเก็บมาจากเขาอะนะคะ เห็นไหม เขาเรียกว่าอีอบเหรอคะ อีอบเนี่ยค่ะ เป็นสมุนไพรค่ะ ไปเก็บมาอีอบกับดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวก็ติดนะคะ เนี่ยเห็นไหม เอามาปลูกเป็นอะไรนะพืชป่าเหรอ เนี่ยค่ะ เกิดเสยเลย เนี่ยซังซ่าเอามาจากเขาพนมรุ้งบุรีรัมย์นะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ต้นอันนี้อีก ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นอะไร เห็นบนเขาอ่ะ เห็นมันอยู่ในซอกหินนะคะ เนี่ย ติดเฉยเลย เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวไปดูไอ้ เดี๋ยวไปดูไอ้ต้นไอ้นี่ดีกว่าค่ะ สวยไหมคะ เนี่ย บัว นี่นี่มาในบ้านแล้ว เลี้ยงหอยนะคะ คุณสามีเลี้ยงหอยค่ะ <laughs> เลี้ยงหอยนา คุณสามีเลี้ยงหอยนา อันนี้ต้นใน อะไรนะเนี่ย มันเยอะค่ะ ตัดออกต้นหนึ่งเยอะ มันมีสามต้นอีกหน้าบ้านอีก อันนี้คือ อันนี้คือดอกกระเจียวนะคะ เนี่ย กระเจียวป่านะคะ ที่ที่เอามา ที่เอามาไอเนี่ย ที่เอามาปลูกอะติดเฉยเลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวสังชาจะใส่ปุ๋ยให้เขา กระเจียวป่านะคะ เอามาจากเขาพนมรุ้งเนี่ยค่ะ <laughs> ชมค่ะ ปลูกอะไรนะ สวนครัวรั้วกินได้เหรอคะ นี่นะคะ สดชื่นค่ะ ดอกบัว หอยนะคะ จะเป็นหอย เนี่ยค่ะ หอยนา หอยนาค่ะ โอ้ย หอยจูบ หอยจูบแล้วอย่างเงี้ย เอามาเลี้ยงเต็มบ่อเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม หอยนา หอยนาก็มี นี่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip.